ก็เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในเกม Roblox นะครับ กับ map ที่มีชื่อว่า Dungeon Hero นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า map นี้มีมานานหรือยังนะแต่ว่าผมเพิ่งได้ลองเล่นนะ อันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปหลังจากที่ผมมีประสบการณ์เล่น1ตาถ้วนนะครับ <laughs> เออมันอะไรเนี่ยโอ้ย ผมไม่รู้นะว่าเสียงแบบเอฟเฟกต์มันจะดังหรือเปล่า ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ตั้งค่าแบบ น้อยแบบน้อยมากๆนะครับ โอเค ไหนดูซิเลเวลผมตอนนี้ผมเลเวล6นะผมเล่นเป็น1ตาเนาะ ตรงนี้มีอะไร กดยากจัง เพชรฟรี ของฟรี ตอนที่ผมเล่นมาเนี่ยผมได้พวกนี้มาด้วยนะแต่ว่า ใส่ไปก่อนแล้วกัน ติดตั้งไปก่อน ไป ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันเล่นยังไงแต่ว่ามันเหมือนแบบแนวต่อสู้อะเนี่ยมันก็ยังมีสอนอยู่นะโอเค ผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีวิท่ากระโดดดังเท่ เฮ้ยเดี๋ยวไปเล่น กระโดดม้วนตัวไปข้างหน้าแล้วโอ้โหอย่างเท่เลยอะ ทัวร์ map กัน อันนี้เป็นร้านค้าพรีเมียมนะครับคือซื้ออะไรไม่รู้นะ อ๋อก็คือร้านค้านั่นแหละร้านค้า โอเคแล้วรอบๆเป็นแบบวงกลมขาย item อะไร อ๋ออาจจะเป็นพวกอาวุธหรือเปล่า ก็ item หลายๆอย่างนะครับ ดูไม่ละเอียด นี่คืออะไร นี่คืออะไรอ๋อผิดฝั่ง เฮ้ยเหมือนมันจะมีสัตว์เลี้ยงด้วยปะเนี่ย ผมเห็นหลายคนแล้วที่มันมีตัวใหญ่ๆ เอ้า คืออะไรวะ มันเดินตามเหรอ มันจะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับอันนี้เป็น คล้าย dungeon หรือเปล่า หรือ challenge หรืออะไรที่มันจะเป็นเลเวลนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูข้างในซิ พาเข้าไปดูข้างในวิเลเวลอย่างเยอะพวกนี้ ร้านถุงมือคืออะไรวะร้านถุงมือ โอ้ มันคืออะไรสักอย่างแล้วแหละโอเคเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันต่อนะครับ เดินช้าจังเลยโว้ อ๋อถ้ากระโดด2ทีนะมันจะเป็นการใช้ skill ข้างล่างด้วยนะครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง ตรงนี้เป็นธนาคาร item เก็บ item ของคุณคือ โอ้ที่เก็บ item เหมือนมีจำนวนจำกัดด้วยนะว่าเก็บได้กี่ชิ้นนี่ไงมันมีสัตว์เลี้ยงตรงนี้ มีสัตว์เลี้ยงอยากมีบ้างอะ อยากมีบ้างอะ สถิติรีโลโอ้โห รีโลให้ item นะครับตรงนั้นทักษะ อะไร น่าจะเป็นตรงที่เราต้องไปเมื่อกี้หรือเปล่า น่าใช่นะ นี่คือ ให้เปิดเหรอ เปิดกี่กล่อง ผมมี20ดอก ผมเปิด10ก็ได้ อู้ไม่ได้ไม่ได้ มันอันละ10โอเคงั้นเปิดอันเดียว น้ำมูกผมก็จะไหล คืออะไรอะ โจมตีอาวุธของคุณลงไปในพื้น ทำลายพื้นและสร้างความเสียหาย 1,141 เมื่อโดนศัตรู เป็น skill หรือเปล่า ไม่แน่ใจไหนลองดูตรงคลังสินค้า โอเค น่าจะเป็น skill นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มี2 skill แล้วนะ แล้วมีอะไรที่ผมยังไม่ได้ติดตั้งอีกหรือเปล่า กางเกงใส่แล้ว อาวุธใส่แล้ว ก็ไม่น่ามีไหม ก็ไม่น่ามี แล้วถ้าผมจะเล่นล่ะ dungeon โอเค น่าจะตรงนี้แหละมั้ง ผมอยากเล่นคนเดียว ผมเก่ง ถ้าผมแพ้ขึ้นมาทำไงเนี่ยฮะ แล้วหน้าผมไปไหน แต่ว่าเท่ดีนะ บรรยากาศสวยดี ผมปรับเอฟเฟกต์สุดหรือยัง สุดแล้วด้วย สวยดีนะบรรยากาศ โอเค เริ่ม dungeon กันเลย มีเวลา10นาทีนะครับสำหรับการลุย dungeon นะ คนเดียวด้วย หวังว่าผมจะมีชีวิตรอดกลับไปสู่ภพภูมิปกติ <laughs> โอเค แรกๆมันก็ยังง่ายนะครับ ผมว่ามันสนุกดีนะ ตอนนี้ผมได้ลองเล่นไป1ตาถ้วนนะ ผมรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันสนุกอะ มันแบบมีอะไรให้ทำนะ skill play skill play เฮ้ มันล็อกเป้าไม่ได้เหรอ แบบล็อกเป้าไว้ตรงกลางอะ ถ้าแบบนั้นน่าจะมันดี อาจจะทำได้แต่ผมไม่รู้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ นี่ มันเป็นหมีหรือมันเป็นอะไร เจ๊ผม ข้างหน้านั่นก็ ตัวใหญ่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ว่ามีตัวใหญ่ลายสีเขียว ผมอยากได้สัตว์เลี้ยงอะ ผมอยากมีสัตว์เลี้ยงเหมือนคนอื่นเขาอะ คือตอนนี้ผมกลัวว่าเสียงเอฟเฟกต์มันจะดังแล้วเนี่ย เพราะผมรู้สึกว่ามันดังมาก แต่ผมเพิ่มนิดเดียวเองนะ หรือมันดังไปวะ ลดเสียงแป๊บ เอ้ย กอบลิน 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 เอาไม่โดน ไม่โดน ว้าว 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 เฮ้ย เออ เล่นตรง เล่นตัวเว้ย นี่ มา กอบลิน อันนี้เป็นตัวระยะประชิดนะครับ ส่วนพวกนี้เป็นตัวระยะไกลนะครับ น่ารำคาญ นี่ กอบลิน นายไม่รอดหรอก ประตูเปิด ประตูเปิด โอ้ยยังไม่หมดอีกหรือ นี่ พวกระยะใกล้นี่มันกระจอก แต่ระยะไกลก็กระจอกเหมือนกัน ก็จะเบียว แต่ไม่เป็นไร ผมชอบนะ ผมเป็นหนึ่งเดียวกับความเบียว ใส่สีเขียวเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับความเบียว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้ขี้โม้ นี่ โอ้โห เลือด 3,000 โอ้โห เอ้ย ใช่ผมมี skill นี่ เฮ้ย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  นายคิดว่านายตีฉันโดนเหรอ ใช่มันโดน ดูเลือดดิ เลือดผมมีอยู่ โอ้ยโอ้ยเลือดจะหมด เลือดจะหมด ลดรัวเลยเมื่อกี้ อ๋อเปิด skill ไปเลย เฮ้ย ตายแล้วเหรอ โอ้โห ไม่ทันสังเกตเลยนะเนี่ย ได้หีบไปตั้ง2ใบเนี่ย โอ้ ได้ไม้ อาวุธใหม่นะครับ แล้วก็เสื้อ เสื้อ ใช่ ผมเสื้อยังกากอยู่เลย เสื้อแบบเอเรนเยเกอร์นะครับ ตอนนี้เลเวล8แล้วนะครับ โอเค ไปล็อบบี้ก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมมาล็อบบี้แล้วนะ รู้สึกเดินช้าๆ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือใส่อาวุธใหม่เข้าไป มันต่างกันไหม อันนี้โจมตี 184 อันนี้โจมตี 73 แต่เป็นพลังเวทอะ ไม่เอาอะ ผมชอบอันนี้ ผมไม่ชอบพลังเวทอะ ผมแบบเป็น fighter assassin อะ ผมไม่ใช่ mage อะ ไม่ใช่เวทอะ ชอบแบบนี้นะครับ ไหนดูเสื้อ เฮ้ย เสื้อสวย อยากได้สีเขียว <laughs> เสื้อสวย เสื้อสวย อ้างสิทธิ์เลย รับของให้หมดนะครับ ตอนนี้เลือดผมมี 1,200 นะ เดี๋ยวดูสิ ผมซื้อได้กี่กล่อง อ่ะ ผมจะซื้อสัก2กล่องแล้วกัน เมื่อกี้ผมได้กุญแจมา อย่างนี้2กล่อง 2กล่อง โอ้ โอ้โห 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 อยากตายเลย dungeon นะครับ อันนี้ผมเล่นเสร็จสิ้นไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้คือตอนแรกมันเสร็จสิ้นป่าวะ ไม่รู้ไม่ได้ดู <laughs> เป็นอันนี้นะครับ โอเค ผมจะได้ของประมาณเลเวล9นะ มันก็จะยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ผมจะเล่นคนเดียว เพราะผมเก่ง
No!
โอเคก็มาครับ เราเริ่ม dungeon ไปเลยนะ มีเวลา10นาทีเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห มัน โอ้โห ตายได้นะเนี่ย อย่างเงี้ย ผมตายได้เลยเนี่ย ในด่านแรกๆก่อนไปเจอบอสอะ มันจะมีบอส2ตัวใช่ไหม ถ้ามันมีบอส2ตัวผมอาจจะตายได้ตั้งแต่บอสแรกเลยก็ได้ นี่เจอ skill ผมไปหน่อย โดนตัวเดียวด้วยเขาจะว่าวเลย เฮ้ย มันเด้งเลือดได้เหรอ อาจจะเด้งเลือดได้นะ ตอนนี้เลือดผมกลับมาเท่าเดิมแล้ว อะไรเนี่ย เนี่ยเลือดผมเท่าเดิมนะ นี่ เปิด skill เร็วไปหน่อย ไม่เป็นไร อ่ะ นายโดนเหมือนกัน พวกนี้เลเวล5นะครับ ซึ่งผมเลเวล8 เยอะกว่านิดนึง นี่แอบในพุ่มไม้โคตรจะกลมกลืน ผมว่ามันสนุกดีนะทำไมตัวนี้ตัวเล็กจังวะ ลูกเหรอ มันตัวเล็กอยู่แล้วหรือเปล่าวะ เออมันตัวเล็กจังเลย ตัวเล็กกว่ากอบลินอีกอะ โอเคโอเค คือผมน่าจะต้องสนใจเรื่องเวลามากกว่านี้นะ เพราะผมรู้สึกว่า
What? What the fuck?
เชี่ย <laughs> โอเคโอเคโอเค กดผิดนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นกระโดดเมื่อกี้ นี่ เอ้า ทำไมกระโดดไม่ไปแล้วพับผมตกตาย ผมตายได้กี่รอบเนี่ย โอ้โห กระโดดมันไม่ไปวะเมื่อกี้ อะไรติด cooldown หรือเปล่า นี่เปิด skill หน่อยเปิด skill หน่อย นี่ โอ้โห อย่างโหดแต่ cooldown นานไปนิดนึง ใช้ต่อเนื่องไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ผมก็พูดไม่ค่อยเสียงออกจมูกอะ ผมแบบไม่สบาย เป็นปูเบ เป็นปูเบ นี่ นี่ ไม่มีใครสามารถหนีหอกของฉันไปได้หรอกนะ ไอตัวนี้หนีได้ <laughs> ไม่มีใครเอาฉันลงได้นอกจากสะพานเมื่อกี้ ฉันลองลงไปแล้วฉันตาย มันเดินทางนี้จริงปะเนี่ย โอ้โห ทางซอกแซกจริงๆเลย ทางซอกแซกจริงๆเลย สวย ไอตัวเล็ก ถึงแกจะเป็นเด็ก แต่ฉันก็ไม่ละเว้นแกหรอกนะ ไอ้นี่ไม่เกี่ยว ไอ้นี่ไม่เกี่ยว ใส่เดี่ยวได้หมด <laughs> ตลก โอ้โห โอเค ตอนนี้เหลือ5นาทีนะครับ ตอนนี้เหลือ5นาทีกับบอสนะครับ โอ้โห เลือด19,000 โอ้ย 10,900นะครับ เลือด ตายดีกว่าอย่างนี้ เป่าเรียกสมุนด้วย อย่าเป่าเลย อย่าเป่าเลย เฮ้ย มันจะปัน ผมจำได้ ผมจำได้ นี่ ฉันจะไม่มีทางหลงกลแก เหมือนจะหลง จะไม่มีทางหลงกลแกเป็นอันขาด ตอนนี้แกเลือดเหลือแค่นี้แล้ว โอ้ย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  แหมเล่นทีเผลอ อันผมไม่รู้นะว่าแบบนี้มันมีแบบ ถ้าผมโดนตีแล้วผมจะล้มหรือเปล่า แบบล้มลงไปนอนเงี้ย แล้วก็ติด cooldown เวลาลุกขึ้นไง นายไม่รอดแน่ นี่แหละครั้งสุดท้าย โอเค สวยงามครับผม สวยงาม สวยงาม โคตรเก่งเลยว่ะ โอ้ย สนุกจัด สนุกจัด เฮ้ย มีกล่องสีฟ้า เวทอีกแล้วปะ ไม้กายสิทธิ์ พลังเวทมนต์ ก็ดีอยู่นะ แต่ผมไม่ค่อยอยากเป็นเวทอะดิ เสื้อเกราะนะครับ โอเค ได้อยู่ โห เลเวล 11 นะครับ โอเค ไปล็อบบี้ก่อน โอเคผมเมื่อกี้ผมได้อะไรมาบ้างนะ ผมได้ชุดเกราะใหม่มาใช่ไหม ติดตั้งไว้เลย ชุดเกราะใหม่ โอเค แล้วก็ มีอะไร ไม้คทาเอาติดตั้งไปก่อนก็ได้ รอบนี้ผมจะเป็นเวทแล้วกันนะรอบตาต่อไปเนี่ยผมจะเป็นเวทแล้วกัน เพราะผมได้อาวุธเวทมาและ damage มันเยอะกว่านะครับ ก็ต้องจำใจลองเล่นไปก่อนนะครับเผื่อมันอาจจะดีก็ได้นะครับใครจะไปรู้ คนนี้เท่ว่ะ เชี่ยเวทเหมือนกันเลย คาถาของเขาเท่กว่าอีกอะ ชุดเขาก็เท่อะ เอ้ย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 อะไรเนี่ยกระดูก ผมอยากวิสัตว์เลี้ยง ผมอยากได้ตัวนี้อะ ดูดิหมาป่าสีฟ้าผมอยากได้ ที่แม่งโคตรเท่อยากได้แบบตัวนี้มันก็เท่อยู่แต่ชอบแบบตัวเมื่อกี้อะ หาจากไหนวะสัตว์เลี้ยง ไม่มี สัตว์เลี้ยงมาจากไหน โอ้โห ตรงนี้มีสุ่มแล้วจะได้สัตว์เลี้ยงไหม ผมลองเปิดไปสัก3กล่องแล้วกัน ผมไม่หลาบไม่จำนะ3กล่องโอ้โห เป็นเลเวลที่ดีขึ้นนะครับคิดว่านะ ก็นี่น่าจะเป็น skill ใหม่เหมือนกล่องนี้จะมีแต่ skill ไหม เออใช่กล่องทักษะมีแต่ skill นะครับ โอเคมีแต่ skill ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ว่าผมได้แต่ skill เดิมๆอันนี้เท่าไหร่ 4 5 16นี้18งั้นเอาวันนี้อันนี้ดีกว่า นี่ดีกว่านะโอเค ตรงนี้ผมได้มา2กล่อง ลองเปิดซิได้อะไร เฮ้ยสัตว์เลี้ยงมะเนี่ย สัตว์เลี้ยงมะเนี่ย สัตว์เลี้ยงมะเนี่ย สัตว์เลี้ยงมะเนี่ยไหนดูดิ อยู่ตรงไหนวะ สัตว์เลี้ยงหรือเปล่า ใช่จริงด้วยอันนี้สัตว์เลี้ยงของผม เชี่ยติดตั้งเป็นหมีแล้วกัน เอ้ยน่ารักว่ะ แต่อยากได้หมาป่าแต่ไม่เป็นไรเอาไปก่อนไปก่อนโอเคเดี๋ยวไปเล่นตาต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้ก็มาในระดับยากนะครับ มาในระดับยากที่เรามีเวลาเท่าเดิมนะคือ10นาทีเหมือนเดิมเลย โหยากจริงยากจริง ตีนานอยู่เนี่ยแล้วตัวแม่งยังใหญ่อะโอ้โห ผมไม่อยากจะนึกระดับสุดท้ายเมื่อกี้มันมี4ระดับอะระดับที่4อะแล้วพวกนี้เลเวล10แล้วนะครับเรื่องผมเลเวล11มันเยอะกว่าแค่นิดเดียวเองโอ้ยเลือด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  ทำไงให้เลือดเพิ่มอะ ทำไงให้เลือดเพิ่มอะ โหผมไม่อยากตายที่นี่นะเว้ย เดี๋ยวผมไม่อยากตายที่นี่ มันกากเกิน ผมต้องโอ้โหผมต้องคอยหลบ skill บ้างแล้วนะอย่างเงี้ย โอ้โหเชี่ยเอ้ย เกือบตาย ทำไงเลือดผมเพิ่มอะ รอใช่ไหมรอ รอก่อน รอก่อน โอ้โห เกือบตายเมื่อกี้นี่แค่ด่านแรกนะเนี่ย ผมไม่คิดสภาพแบบด่านท้ายๆหรือหลังๆแบบบอสอย่างเงี้ย ดูดิมันกินเวลามากกว่าผมจะชาร์จเลือดอะไรอย่างงี้อีกอะ เลือดผม 1,500 เนี่ยเมื่อกี้แบบทีเดียว โอ้โห ตายแน่ เลือดเหลือ 49 โอ้โห คือผมโดนลุมอะ เวลาโดนลุมมันจะหลบยากใช่ไหม เนี่ยมันจะมีแดงๆที่พื้นแล้วผมไม่เห็นอะ โอ้โห โอ้โห ตาย ตาย กูตาย <laughs> ไอตัวยิงไกลมันยิงผมได้ ดูดิ ผมต้องจัดการมันก่อนนะเนี่ย เชี่ย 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 จะตาย จะตาย โอ้ย จะตายแล้ว เฮ้ย พิ้วนะเว้ย อย่างเงี้ย เห็นอย่างเงี้ย พิ้วนะเว้ย เห็นอย่างเงี้ย พิ้วนะเว้ย โคตรจะเสียเวลาจริง มันตีแรงยังวะเนี่ย หมีช่วยดิ นี่ขนาดผมมีผู้ช่วยเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ๆแล้วเนี่ย สัตว์เลี้ยงผมก็จะตาย ถ้าสัตว์เลี้ยงผมตายมันจะเกิดใหม่ไหมวะ โอ้โห โคตรยากเลยด่านท้ายกูตายแน่เลยเนี่ย
ในโลกของหนู ทุกคนเป็นม้าแกลบ กินสายรุ้งเป็นอาหาร แล้วก็อึเป็นผีเสื้อ
มันวิเศษมากเคที่
โอเคผม ตอนนี้ผมเหลือแค่บอสใหญ่แล้วนะ ซึ่งเวลาเหลือ3นาทีแล้วตอนนี้ผมกำลังรอเด้งเลือด ผมไม่รู้ว่าบอสเลือดเท่าไหร่ ต้องเข้าไปดูใกล้ๆก่อน โอ้โห 3นาที โอ้โห เลือด 24,000 แล้วบอสตัวนี้แม่งเก่งอะดิ เก่งกว่าตัวหมีอะ เป็นเรื่องนะ มันเรียกลูกน้องได้ด้วย โอ้โห ตีแทบไม่เข้าเลย โอ้ย เชี่ย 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 ท่าไหนวะ ท่าหมุนอะ มันจะหมุนตอนไหนวะ น่าจะหลังจากนี้ปะ ใช่ใช่ใช่ มันหมุน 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 คือผมไม่ชอบท่าหมุนสุดๆแล้ว มันหลบยากอะ โอ้โห ตาย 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 ตาลูเต ตาลูตาลูเต ใช่ปะวะ เนี่ยดูดิ โอ้โห แม่งเอ้ย หมุนอยู่นั่นแหละ ยากจัด ยากจัด เป่าเรียกลูกน้องอีกแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งทางจะตายแล้ว คือ skill ผมมันไม่ค่อยแรงด้วยแหละจริง เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ไอ้เหี้ย หมีช่วยผมก่อน หมีช่วยผมก่อน รอเลือดแป๊บนึง รอเลือดแป๊บนึง เกือบตาย โอ้โห ไอตัวเล็กๆเนี่ย ปัญหาเลยนะ ไอตัวเล็กๆอะ ทีเดียวครึ่งหลอดเลยเมื่อกี้ เกือบตายแล้ว 2นาทีทันปะวะ ดูดิ แม่งเรียกลูกน้องไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย หยาบคาย ขออภัยในความหยาบคายนะ ลุ้นลุ้น หมีไปตีหมี อย่าตามผมมา หมุนอีกแล้วโอ้ย โอ้ย นี่เสือปะจระเข้เป็นอย่างนี้นี่เอง ตายผมตายผมตาย โอ้โหเวลาจะหมด แล้วดูเลือดดูเลือดสิ หมีสู้ไม่ได้เลยว่ะ มันเป่าเรียกโอ้โหชิบหาย ไปเล่นคนเดียวเถอะอย่างนี้อ่ะ ดูดิเข้าไปตีได้ทีละนิดเองอ่ะ คือถ้าผมฆ่าบอสได้ตัวเล็กๆก็จะหายไปทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ผมจะเข้าไปตีบอสได้ยังไงในเมื่อตัวเล็กๆมันล้อมรอบขนาดนี้ต้องล่อตัวเล็กๆออกมา แต่ว่าแบบมันไม่ง่ายเลย โอ้โห โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ก็บ้าแล้วโอ้ เฮ้ยจะตาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รอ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 โหเหลือ1 นาที1 นาทีกับเลือด 8,000 นะจะไหวปะเนี่ย โอ้โหเลือดผมเหลือ94ชิบหายรอเลือดก่อน ดีนะเนี่ยที่พวกตัวเล็กๆพวกนี้มันไม่ตีไกลถ้ามันตีไกลขึ้นมาให้เป็นเรื่องเลย โอกาสที่บอสอยู่คนเดียว เวลาเหลือ30ว่าผมว่าไม่ไหวว่ะ30 วิไม่ไหวจริงๆ ผมอาจจะตายก็ได้ตรงนี้ เนี่ยผมว่าผมจะตายแหละ โอ้ยลุ้นจัด เชี่ยไม่ไหววะ5 วิ skill ยัง cooldown ไม่เสร็จเลย dungeon ล้มเหลวนะครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคอีกนิดเดียวเดี๋ยวผมเอาใหม่ เดี๋ยวผมเอาใหม่ครับ
2,000 years later.
โอเคผมตอนนี้เหลือเวลา4 นาทีนะครับตอนนี้ผมมาอีกครั้งนะครับแต่ว่าอันนี้ผมมากับเพื่อนนะครับ มา ผมกด3 คนนะแต่ว่าเขามา2 คนเลือดบอสก็คือ 42,000 มันน่าจะเยอะกว่าเดิมนะเพราะว่ามีเพื่อนเข้ามาด้วยนะเลือดมันน่าจะเยอะขึ้น แล้วผมก็เพิ่งได้ไปรู้ความลับมานะว่าไออาวุธที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นไม้กระดาษใช่ไหมมันเป็นพลังเวทมันตีไกลได้ครับ ผมก็เล่นตีแบบระยะประชิดมาตลอดอะเพราะผมไม่รู้อะ ผมคิดว่ามันตีได้แต่ใกล้ๆแต่จริงๆคือมันตีไกลๆได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย คือตีได้นะผม แล้วก็เวลาตายมันเกิดใหม่ได้นะแต่ผมไม่รู้นะว่าในส่วนของบอสได้หรือเปล่า แต่ว่าคือมันตายแล้วมันเกิดใหม่ได้ครับก็แค่หักเวลาประมาณ10 วิมั้ง ประมาณนะประมาณไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าผมตายแล้วรอบนึงในนี้นะ แล้วผมก็เกิดใหม่ คือเมื่อกี้เป็นการผิดพลาดครั้งใหญ่มากๆนะครับ เซอีกแล้วเซอีกแล้ว ผมหวังว่าอันนี้ผมจะรอดนะ ผมว่า ยังไงผมก็ชนะนะเนี่ย เพราะว่าเพื่อนผมช่วยนะ เพื่อนผมเลเวล6แต่ว่าเล่นเก่ง คือ ผมเลเวลตั้ง12เล่นกากเลย <laughs> เนี่ย ดูดิ เบคอน เมื่อกี้ฉันเห็นโอ๊ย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  เลือดเหลือ34อยากตาย ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นไม่ได้อยากตายเดี๋ยวตายจริง โอ้ยไอ้พวกลูกกระจอกทั้งหลายเอ้ยแกทำให้ฉันดูแย่ จะตายแล้วโอ้โหกูตายแล้ว สวย มันตีถึงปะวะมันน่าจะมีระยะของมันนะว่าตีถึงประมาณไหน แต่ว่าตรงนี้ไม่น่าถึงนะ <laughs> สวยเป็นไงล่ะเจอ skill ของฉันเข้าไปคือ ผมชนะได้ด้วยบารมีเพื่อนนะโอเค คือยากจัดอะ โอ้โหของสีเขียว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปที่ล็อบบี้กันก่อน กลับไปเตรียมพร้อมนะครับ โอเคมาแล้วนะผมอันนี้คือผมมีผู้ช่วยใหม่คนนึงนะเพราะว่านี่มันเป็นระดับสูงสุดอะโหมดบ้าโอ้โห โอ้โหตัวเหี้ยอะไรเนี่ย คือไม่ไหวเลยนะ ผมมันไม่ไหวดูดินี่แค่ด่านแรกนะผมโดนนัดเดียวอะถ้าโดน2นัดคงจอดอะ แล้วผมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะเป็นหมีน้อยนะเพราะว่าเห็นว่ามันเก่งกว่ากับหมีปกติทั่วไปนะ คือไอตัวนักเวทที่มัน โอ้โห โอ้โห-10 วิโอ้ตาย <laughs> ตายเลยคือตอนนี้เพื่อนต้องแบกผมนะเพราะว่าเพื่อนเลเวลเยอะมากทำไมสัตว์เลี้ยงเพื่อนเยอะจัง เหมือนว่าหมาป่าตัวใหญ่มันจะเสกลูกกระจอกมาได้นะ อ๋อตรงนั้นยังไม่ตาย โอเคอันนี้น่าจะเป็นบอสสุดท้ายแล้วนะคือผมตีแทบไม่เข้าเลยนะ จริงๆ ผมตีแทบไม่เข้าเลยเลือดโอ้โห 69,000ผมตีมันแบบ จะไม่เข้าเลยอะ ต้อง damage ของเพื่อนอะ แต่ผม lag อะพอผมเข้าไปอยู่ใกล้ๆมันอะ ปกติผมเล่นแล้วมันไม่ค่อย lag นะ ดูดิไอ้เหี้ยเพื่อนโคตรโหดขอบคุณครับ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  โคตรจะโหดอะ โอ้โหของฟ้าทั้งนั้น แต่ไม่เป็นไรดีขึ้น สตีฟว่ะ ผมได้อ่ะอุ้ยเปิดกล่องก่อน ได้กล่องมากล่องนึงเปิดดูสิ เฮ้ยผมได้ตัวนั้นแล้ว ในสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ โอ้โหกากกว่าเดิมอีก กากกว่าหมีน้อยของผมอีกหมีน้อยของผมตีแรงกว่า แมวอะ แล้วก็เมื่อกี้ได้อะไรมา อาวุธใหม่นะติดตั้งเลยอาวุธใหม่แล้วก็ กางเกงใช่ไหมกางเกงเลเวล15โอเคสีฟ้านี่เหมือนจะโหดกว่าสีม่วงหรือเปล่านะอาจจะใช่นะซื้อได้กี่กล่อง ซื้อได้3กล่องนะครับโอเค เปิดไปเลย3กล่องผมได้ skill อะไรมาบ้าง เสียงคำรามเลเวล28นะความเสียหาย 1,621 นะครับเป็นความเสียหายไม่กว้างหรือเปล่าไม่รู้อยู่ใกล้ๆนะ อันนี้ก็เป็นรักษาตัวเองนะครับเลเวล24ฟื้นฟูสุขภาพ 1,420 นะครับ ไม่สามารถวิจารณ์ได้คืออะไรวะก็อยากวิจารณ์ เสียงคำรามร้ายแรงนะครับก็คือซ้ำนะแต่ว่ากากกว่าโอเคเดี๋ยวผมติดตั้งซิ แล้วก็เดี๋ยวในมันลองใช้ skill ในนี้ได้ไหม ติดตั้ง โอ้โหติดตั้งไม่ได้เลเวลผมต่ำ คือผมต้องมีเลเวลเท่ากับ skill ที่ผมได้มาก่อนนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย โอ้โห ยากจัดครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้ผมว่าดีเลยสนุกมากครับสนุกมากลองมาเล่นกันได้นะครับสำหรับ Dungeon Hero นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊กกุ้ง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 